สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมคือเก่าเนาะครับช่างเพียวเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ชอบคลิป ชอบงานเนาะครับเนาะก็เข้ามากดติดตามเป็น เอฟ ซี กันก่อน ไล่เบิ่งคลิปไล่เบิ่งคอมเมนต์กันก่อนเนาะครับเนาะ ผมบ่แม่นพ่อค้าเด้อครับเด้อผมบ่ได้เป็นพ่อค้า ของผมมันบ่มีเก็บปลายทางเนาะครับเด้อฝากไว้เนี่ย สำหรับผู้ว่าเก็บปลายทางบ่เก็บปลายทางบ่ผมบ่แม่นพ่อค้าเนาะครับเนาะ ผมแค่เฮ็ดลงช่องถ้าผู้ใดสนใจมักงานของผมผมก็เฮ็ดให้เนาะครับเนาะ เป็นไม้ประดู่นะครับเป็นไม้ประดู่ แผ่นเดียวกันกับที่ที่ผมลงไปคลิปเมื่อที่แล้วเนาะครับเนาะ แต่กระบอกสั้น ผมก็ลงเป็นคลิปสั้นๆไปแล้วล่ะเป็นไม้ประดู่แดงนะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ลายๆเนาะครับเนาะ เป็นไม้ซื้อมาแต่โรงไม้เนาะครับโรงไม้โรงเลื่อย ถูกต้องตามกฎหมายครับผม ตอกลายให้ครับผมตัวนี้เป็นงานตัวรองท็อปเนาะครับเนาะ ลำตัวนี้นะอยู่ประมาณเมตรสิบห้าเซนเนาะครับเนาะ เป็นปืนสปริงเนาะครับเนาะ แข็งครับ ถ้าถ้าว่ามันบ่แข็งนี่ก็เอามือมาใส่นี่แล้วครับเด้อถ้าแม่นผู้ใดเอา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 ไปแล้วเนาะเอามือมาเอาเล็บมือมาใส่นี่เด้อแล้วก็ก็ให้เมียหรือให้ลูกเนาะครับเนาะสับเบิ่งเด้อสันว่าบ่แข็งเด้อ แต่ว่าโอ้ยบ่แข็งเขาปืนแหนบดอกว่าซั่นโอ้แต่ปืนแหนบเขาเจ้าก็ยังเปลี่ยนเป็นเกลียวอยู่ครับซุมื้อนี้ ช่างมัน เฮ็ดแหนบเป็นมัน เฒ่ามันโซ่เบิดแล้วครับปืนที่เฮ็ดเป็นปืนแหนบเป็นนั่น มีแต่ผู้เฒ่าล่ะครับที่เฮ็ดปืนแหนบเนาะสมัยแต่กี้เพิ่นบ่มีสปริง เพิ่นก็เอาแหนบเฮ็ดเนาะครับเนาะ คนก็เลยเป็นความเชื่อมาว่าปืนแหนบดีกว่าปืนสปริง แต่ผมว่านะ จากจากความรู้สึกผมนะหรือว่าอาจจะ อาจจะไปขัดคำเว้ากับของผู้อื่นก็ก็เป็นไปได้คือว่าผมว่าสปริงนี่ซ่อมง่าย แก้ไขง่ายเวลาขึ้นนกบ่อยู่เนาะครับเนาะ แข็งแรงพร้อมครับผม ปืนแหนบเนาะครับนะ แป๊บเดียวห่างบ่อยู่แป๊บเดียวแหนบล้าแหนบหักเนาะครับเนาะ จากจากสำหรับผู้ใดที่เคย เคยเห็นเคยซ่อมเคยใช้มาเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเป็นเป็นงานโชว์เนาะครับเด้อ งานงานงานโชว์นี่จะจะเป็น แบบใดล่ะให้เบิ่งเอ้าก็สิว่าดราม่า นี่ แต่ก่อนแต่ก่อนมันเป็นแบบ แต่ก่อนมันมันเป็นแบบไอ้ บรรจุดินปืนได้เนาะครับเนาะ บรรจุดินปืนได้ บัดนี้ผมก็มาเฮ็ดเป็นเหล้าตัน เป็นเหล้าตันตอกเหล็กยัดเข้าไปเนาะครับเนาะ ตอกเหล็กยัดเข้าไปครับเพื่อบ่ให้บรรจุกระสุนดินปืนได้ ถ้าบรรจุได้ก็เข้าข่ายเป็น อาวุธปืนนะครับผิดพรบ เนาะครับเนาะเอาให้เบิ่งกัน ชัดๆเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นตัวท็อปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับเด้ออันใดตัวท็อปอันใดตัวบ่ท็อปเนาะ ถ้าเป็นตัวท็อปผมจะกัดเลทที่ครับสุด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 มาผมจะตีลายแล้วผมก็จะหุ้มท้ายให้ ตอนนี้ผมก็สิเดินให้สุดเนาะครับตอกลายให้ตอนนี้ผมก็หุ้มหุ้มท้องตอกลายให้งามๆลาย ลายผมก็ตอกลายกว่าเก่าเนาะครับ ตาม คือผมเฮ็ดตามงบประมาณเนาะครับเนาะถ้าถ้าตัวท็อปมันก็ราคาสูงขึ้นผมก็ต้องเฮ็ดให้มันสม สมราคาเนาะครับเนาะ ถ้าว่าผมเฮ็ดบ่สมราคาก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็เฮ็ดเอาลองเบิ่งซื้ออะไรมาเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดง่าย ก็ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนก็ได้เนาะครับเนาะสแตนเลสทุกหม้องครับยกเว้นน็อตครับผม ยกยกเว้นน็อตขันเด้อ ที่เป็นเหล็กถ้าผู้ใดมีน็อตเลสก็ใส่น็อตเลสไปก็ได้ครับผมคือว่าช่างบ่มี เอาสำหรับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด หก ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด หก ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ โทรเข้ามาคุยสอบถามกันได้ครับผมบ่ต้องย้านขี้โกงครับ ถ้าติดตามกันมาโดนบ่ต้องย้านกันกันขี้โกงเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ไม้ก็โอ้ค่อนข้างอึดถ้าผู้ใดอยากไม้ งามๆก็ฝากมาให้ช่างช่างก็จั่งสิเฮ็ดให้ได้นะครับเนาะสำหรับผู้ใด อยากได้ไม้งามๆก็เอาไม้มาให้ก็ ก็อยากถ้ามีไม้มาให้ก็เออถ้าอยากได้ราคาถูกกว่าเก่าก็ ช่างก็อาจสิลดลงให้ได้อยู่ถ้ามีไม้มาให้เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ลดลงให้หลายบ่ได้ดอกค่าแรงผมก็มันก็บ่ถึงมื้อละสามร้อยดอกครับผม แทงลายให้งามๆครับผมเนียนๆ ถ้าอยากได้งามกว่านี้ก็เพิ่มเงินนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ราคา สี่พัน ปลายๆครับผม สี่พัน ปลายๆ สร้างกับบ่ได้หยังหลายดอกครับผม เน้นนะครับเด้องานยิงผมบ่รับเฮ็ดเด้อครับเด้อ ไม่รับทำไม่รับซ่อมนะครับถ้าเป็นงานยิง ถ้าจะยิงครับต้องไปหาวิธีเอาเหล็กอุดปลายออกนะครับเนาะไปหาวิธีแก้ไขตัวนี้ออกอีก แก้ไขตัวนี้เพราะว่าผมทำรูไว้เล็กๆเพราะว่าผมก็อุดไว้ นะครับ ถ้าบ่เฮ็ดเป็นเป็นงานโชว์มันก็ผิดกฎหมายเนาะครับ ถ้าผู้ใดไปเอาสว่านควนหูออก ไปสว่านโค่นปลายออกหรือไปเอาไปกึงหรือเอาไปเจาะอ่าก็ ก็แล้วแต่ ความสามารถของเพิ่นเนาะอันนั้นเนาะเพิ่นอยากยิงเพิ่นก็เฮ็ดเอาจนถูกจับมาก็ยากเพิ่น แลกเกอร์ผมเคลือบให้ชั้นเดียวเนาะครับเนาะเพื่อใครอยากเอาไปลงโพลีเทนเอาไปลงอย่างสีหยังให้มันงามกว่าเก่าว่าง่ายๆล่ะ ครับผมฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะครับเป็น เอฟ ซี กันก่อน นะครับผม ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ